ภูผาอวดช็อตสวีทมิ้นต์ฉลองรัก สิบเอ็ด ปี โพสต์ถามแต่งเมื่อไหร่ดี
ข่าวบันเทิงมาแล้วจ้า
ภูผาอวดช็อตสวีทมิ้นต์ฉลองรัก สิบเอ็ด ปี โพสต์ถามแต่งเมื่อไหร่ดี เป็นอีกคู่ที่หลายคนแอบลุ้นอยากให้มีข่าวดีสำหรับคู่ของนางเอกสาว มิ้นต์ ชาลิดา กับหวานใจไฮโซภูผา เตชะณรงค์ หลังศึกษาดูใจกันมานานกว่า สิบ ปี แถมยังถูกถามเรื่องแต่งงานบ่อยครั้ง แต่ทั้งคู่ก็ยังไร้แผนควงแขนเข้าสู่ประตูวิวาห์กันสักที ล่าสุดในอินสตาแกรมส่วนตัวของภูผาได้โพสต์ภาพสวีทแฟนสาว พร้อมเขียนแคปชั่นว่าฉลองรักหวาน สิบเอ็ด ปี Year down Forever to go Happy Anniversary Eleven ปีแล้ว เมื่อไหร่ดีนะ งานนี้เพื่อนพ้องในวงการและแฟนๆ ต่างเข้ามาร่วมเขียนเชียร์เป็นเสียงเดียวกัน บอกให้ทั้งคู่แต่งเลย แต่งเลย ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ